วันนี้เราจะบรรจุ hazy ที่เหลือ ทีนี้วันนี้ลืมเอา inline regulator มาก็ต่อตรงแบบนี้เลย เราจะปรับแรงดันเอาไว้แค่ประมาณ 5 นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวลองบรรจุดู hazy วันนี้ใช้ วิธี Quick Carbonation นะครับ มัน อาจจะฟองเยอะนิดนึง จริงๆต้องใส่ถุงมือเนาะแต่อันนี้ กดไปกินเองก็เลยไม่ซีเรียส <laughs> เดี๋ยวก็กินละ กระป๋องนี้จะเป็นน้ำใส่สตาร์แซนจนเต็ม แล้วก็ปิดฝาชั่ง ได้ประมาณ 35.29 ส่วนอันนี้เป็นอันที่ใส่เบียร์บรรจุกระป๋องเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ 35.40 ก็ไล่ๆกัน อันนี้ น้ำสตาร์แซนอาจจะ ลดจากขอบไปนิดนึงถ้าสังเกต ว่าเปิดฝามันดูดขึ้นมาแต่จริงๆก็ปริมาณเต็มเท่ากันนั่นแหละ ก็สรุปว่า บรรจุเบียร์ได้ดีครับ ตอนบรรจุเนี่ย เวลาเบียร์ในแก้วเราหมด เราก็ เลือก manual fill เอา กินได้ต่อเนื่องไม่เสียเวลาบรรจุ